พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี แปด เรื่องการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีหนึ่งหลัก สาระการเรียนรู้การหาผลคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีหนึ่งหลัก จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการหาผลคูณได้ สอง คำนวณการหาผลคูณของจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีหนึ่งหลักได้ สาม บอกความหมายของการสลับที่การคูณและ คำนวณหาผลคูณของศูนย์กับจำนวนใดๆได้ สี่ เขียนการคูณในรูปแบบต่างๆได้ ห้า รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆหยิบแบบบันทึกคำตอบของกิจกรรมคิดเลขเร็วขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะคิดเลขเร็วชุดที่แปด เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เด็กๆมาตรวจสอบนะคะคำตอบของคิดเลขเร็วชุดที่แปด ให้เด็กๆนะคะบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะแล้วดูความก้าวหน้านะคะว่าชุดที่หกเราได้กี่คะแนนชุดที่เจ็ดเราได้กี่คะแนนชุดที่แปดเราได้เพิ่มขึ้นไหมหากยังไม่เพิ่มขึ้นนะคะให้เด็กๆตั้งใจทำชุดที่เก้าต่อไปนะคะ เด็กๆมาตรวจสอบความถูกต้องของภาระงานหน้าสิบห้ากันต่อนะคะ จากโจทย์หาผลคูณต่อไปนี้โดยใช้สูตรคูณนะคะข้อหนึ่ง สองคูณเก้า ดังนั้นนะคะ เราจะวงกลมล้อมรอบสองคูณเก้าเท่ากับสิบแปดข้อสองนะคะสามคูณห้าเด็กๆวงกลมล้อมรอบสามคูณห้าเท่ากับสิบห้า ต่อไปข้อสามนะคะสี่คูณหกเด็กๆวงกลมล้อมรอบสี่คูณหกเท่ากับยี่สิบแปด ต่อไปข้อสี่ค่ะเจ็ดคูณแปดเด็กๆวงกลมล้อมรอบเจ็ดคูณแปดเท่ากับห้าสิบหก เมื่อเด็กๆตรวจสอบแล้วนะคะหากทำผิดนะคะให้เด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้าสิบหกนะคะการหาผลคูณของศูนย์กับจำนวนใดๆ จากภาพนะคะ เราจะมาเขียนในรูปการคูณนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ เรามีขวดโหล ในขวดโหลไม่ได้บรรจุสิ่งใดเลย ดังนั้นเรามาหาจำนวนกลุ่มกันก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนกลุ่มในที่นี้มีสี่กลุ่ม และจำนวนของในแต่ละกลุ่มไม่มี เราจะเขียนศูนย์แสดงจำนวนของที่อยู่ในโหลนะคะ ดังนั้นเราเขียนในรูปการบวกได้ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ เขียนในรูปการคูณได้ สี่ คูณ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ และการสลับที่การคูณ สี่ คูณ ศูนย์ หรือ ศูนย์ คูณ สี่ ก็จะมีผลคูณเท่ากับ ศูนย์ เขียน เขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณได้ดังนี้ เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ จากภาพนะคะ มีกล่องนะคะ ในกล่องแต่ละใบไม่มีสิ่งใดเลยใช่ไหมคะ เรามานับจำนวนกลุ่มกันก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นเราจะมีจำนวนกลุ่มเท่ากับ ห้า และจำนวนของในแต่ละกลุ่มไม่มีสิ่งใดเลยนะคะ เราจะเขียนศูนย์แสดงจำนวน สามารถเขียนในรูปการบวกได้ดังนี้ ศูนย์ บวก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  ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ และเขียนในรูปการคูณได้ดังนี้ ห้า คูณ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ การสลับที่การคูณ ห้า คูณ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ คูณ ห้า และเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณได้ดังนี้ เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะเรามีจานนะคะ อยู่ด้วยกันสองใบเมื่อจัดกลุ่มแล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับสองกลุ่ม และในแต่ละกลุ่มไม่มีสิ่งของเลยนะคะ ก็จะเขียนศูนย์แสดงจำนวนในแต่ละกลุ่มนะคะ และเมื่อเขียนในรูปการบวกได้ดังนี้ ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ เขียนในรูปการคูณ สอง คูณ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ การสลับที่การคูณนะคะ สอง คูณ ศูนย์ หรือ ศูนย์ คูณ สอง ก็จะมีผลคูณที่เท่ากันคือ ศูนย์ และเมื่อมาเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณของ ศูนย์ คูณ สอง เท่ากับ ศูนย์ ก็จะได้ดังนี้ เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากรูปนะคะ ไม่มีสิ่งใดอยู่ในตะกร้าเลย ดังนั้นเราจะมาดูจำนวนกลุ่มกันก่อนนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม มีสามกลุ่ม จำนวนแต่ละกลุ่ม นะคะ ในแต่ละกลุ่มไม่มีสิ่งของเลย เราจะเขียนศูนย์นะคะ แสดงจำนวนในแต่ละกลุ่ม ดังนั้นหากเขียนในรูปการบวกได้ดังนี้ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ และเขียนในรูปการคูณได้ดังนี้ สามคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ สามคือจำนวนสามกลุ่มนะคะ คูณกับจำนวนที่อยู่ในแต่ละกลุ่มในที่นี้มีศูนย์ ดังนั้น สามคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ การสลับที่การคูณนะคะ สามคูณศูนย์หรือศูนย์คูณสามก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์เสมอ เรามาเขียนเส้นจำนวนแสดงผลคูณของศูนย์คูณสามได้ดังนี้นะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เด็กๆมาฝึกหาผลคูณกันนะคะ จากภาพ ศูนย์คูณห้าเท่ากับศูนย์ ห้าคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ เด็กๆสังเกตนะคะ นี่เป็นคุณสมบัติของการสลับที่การคูณ เมื่อศูนย์คูณจำนวนใดๆก็ได้เท่ากับศูนย์เสมอ ต่อไปนะคะ ศูนย์คูณสี่เท่ากับศูนย์ สี่คูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ ต่อไปนะคะ ศูนย์คูณสามเท่ากับศูนย์ สามคูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ พลังงานของวันนี้นะคะ เด็กๆขึ้นหน้าใหม่นะคะ เขียน วันที่นะคะ แล้วเขียนคำชี้แจงหาผลคูณต่อไปนี้ในหน้า สิบหก นะคะ เมื่อเด็กๆนะคะทำภาระงานให้เด็กๆนะคะทำภาระงานให้อยู่ในหนึ่งหน้า วันต่อไปก็ ถึงเขียนไม่หมดก็เปลี่ยนหน้าให้คุณครูนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ทำแบบฝึกทักษะในหนังสือเรียนหน้า สิบหก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายภาระงานส่งคุณครูในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ